อิงฟ้าพยากรณ์สวัสดีค่ะ ลายมือที่มีเส้นหรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินและความร่ำรวยนะคะ คลิปนี้มีเส้นในลายมือและสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับการเงินและความร่ำรวยมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆลองดูในมือ แอบเช็คกันตามไปเลยนะคะ ว่าใครมีเส้นไหนหรือสัญลักษณ์อะไรบ้างนะคะ ที่นำมาก็ประมาณ 7-8 อย่างนะคะ ที่จะเอามา ให้เพื่อนๆได้ดูกันสนุกๆกันไปนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเลย เรามาดูตรงเนินพฤหัสนะคะ เนินพฤหัสคือใต้นิ้วชี้นะคะ เนินพฤหัส ใครมีเนินพฤหัสที่อิ่มเอิบนะคะ นูนสมบูรณ์กว้างนะคะ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่แห้ง ไม่แฟบ ไม่ลึกลงไปนะคะ ต้องเป็นเนินที่สมบูรณ์นะคะ อิ่มเอิบนูนสมบูรณ์กว้างนะคะ ก็หมายถึงเจ้าชะตาเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็เนินพฤหัสยังหมายถึงเนินคุณธรรมนะคะ ความยุติธรรม ความมีจิตใจที่สูงส่ง ดังนั้นคนที่มีเนินพฤหัสที่สวยสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ มีความกระตือรือร้น ความทะเยอทะยานที่จะสร้างอาชีพการงานสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา เป็นคนที่โชคดีนะคะ หากใครมีสัญลักษณ์ กากบาทบนเนินพฤหัสนะคะ ใครมีสัญลักษณ์กากบาทบนเนินพฤหัส ก็ จะโชคดีอีกต่อหนึ่งคือ หมายถึงจะได้คู่ครองที่ดี เป็นคนที่มีฐานะดี บุคลิกดี เป็นคนหล่อ เป็นคนสวยนะคะ รวมทั้งอยู่ด้วยกันไปแล้วก็จะเป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนกันนะคะ พากันเจริญรุ่งเรือง ดีนะคะ นอกจากสัญลักษณ์กากบาทแล้ว นอกจากสัญลักษณ์กากบาทในมือแล้วนะคะ ถ้าใครมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสแบบนี้ นะคะ ก็หมายถึง สี่เหลี่ยมหมายถึงสัญลักษณ์ปกป้องคุ้มครอง ให้คลาดแคล้วปลอดภัยจาก ภัยต่างๆของเจ้าชะตานะคะรอดพ้นจากอุบัติเหตุ หรือรอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาหาเรานะคะ รวมทั้ง รวมทั้งสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสนี้ยังหมายถึงการที่จะมีที่อยู่อาศัยมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ก็มาดูตรงเนินสุขนะคะ ซึ่งเนินสุขอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือบริเวณของเนินสุขนะคะ หากใครมีเนินสุขที่สวย อูม เนื้อเต็ม แล้วก็มีเลือดฝาด แสดงว่าเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ชอบการเดินทาง เป็นชีวิตที่มีพลังสูงนะคะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็หมายถึงเนินครอบครัว เนินความสุขด้วยนะคะ บนเนินสุขหากใครมีเส้นมันนี่ลายเยอะๆแบบนี้นะคะ หากบนเนินสุขใครมีเส้นมันนี่ลายขึ้นเยอะๆเลยนะคะ ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตา มีเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แสดงว่าเป็นคนหาเงินเก่ง หาเงินคล่อง เงินทองเข้ามืออยู่เรื่อยๆนะคะ มีเงินสะพัดใช้ในมืออยู่เรื่อยๆ แบบนี้นะคะ สังเกตแล้วก็มันก็จริงนะคะ ดูมาก็คนที่มีฐานะดีมีหาเงินเก่ง เส้นนี้จะขึ้นเยอะเลยค่ะ ต่อเลยนะคะ มาถ้าเส้นชีวิตของใคร เส้นชีวิตของใครนะคะ มีลักษณะแบบนี้ก็คือมีเส้นพี่เลี้ยง เส้นอุปถัมภ์แยกออกมา ห้อยลงมากับเส้นชีวิตแบบนี้นะคะแสดงว่าเราได้คู่ครองที่ดี อุปถัมภ์เรานะคะ เป็นฝ่ายอุปถัมภ์เรา คู่เรามาเป็นคู่ที่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะ สนับสนุนเรานะคะ ได้คู่ที่ดี พากันร่ำกันรวยนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังหมายถึงเส้นอย่างนี้ เส้นพี่เลี้ยง เส้นอุปถัมภ์แบบนี้ยังหมายถึงญาติผู้ใหญ่ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องของเราด้วยนะคะ ที่คอย support เรา ยิ่งถ้ามีเส้นที่เป็นลักษณะแบบนี้ ยิ่งดีเลยนะคะ ถ้าเป็นแฉก ปลายแฉกไปอย่างนี้ เราจะได้คู่ที่ support เราดีมาก เป็นสายเปย์ให้เราเลยนะคะ รับอย่างเดียวเลยนะคะเราอะค่ะ ประมาณ 4-5 เส้น 4-5 ลักษณะแล้วนะคะ ใครพอจะมีมั่งคะ ดูตามกันไปเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆ เส้นมันนี่ลายเนี่ยทุกคนน่าจะมีค่ะ ไม่มากก็น้อยต้องมีในมือกันแน่ๆ ต่อด้วยเส้นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์เกิดจากเส้นสมองนะคะ แล้วก็เส้นวาสนา แล้วก็เส้นพุทธนะคะ บ่งบอกให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมขุมทรัพย์แบบนี้นะคะ อยู่กลางฝ่ามือเลย ก็อย่างที่เราทราบนะคะว่าสามเหลี่ยมขุมทรัพย์เกิดจากเส้นสมอง ก็เกิดจากสติปัญญาความคิดของเราความชาญฉลาดของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เส้นวาสนาคือความอดทนมานะ การงานทำงานนะคะ ก็คือว่าเส้นงานเส้นการนี่นะคะ เส้นอาชีพ บวกกับมีเส้นพุธอีกเส้นทำมาค้าขาย รวมกันเป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ ลักษณะแบบนี้ก็บ่งบอกได้ว่าธุรกิจการงานของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะ ผลกำไรผลดอกกอบกำไรก็ได้มา ลงทุนอะไรไปก็มักจะได้ผลกำไรตอบแทนมา เป็นเงินก้อนโตเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาในมือเรานะคะ อาชีพการงานอาชีพธุรกิจของเรารุ่งเรืองค่ะ และนอกจากสามเหลี่ยมขุมทรัพย์มีอีกไหม มีนะคะ เป็นเส้นพุธ หากใครมีเส้นพุธที่เป็นลักษณะสวยงามชัดเจน ตรงขึ้นไปยังเนินพุธใต้นิ้วก้อยแบบนี้นะคะหมายถึงการทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง มีวาจา มีวาทศิลป์ดีพูดจาเป็นเงินเป็นทอง ค้าขายก็ได้กำไรก้าวหน้านะคะ มั่นคงนะคะ ลักษณะแบบนี้แต่ต้องไม่มีเส้นตัดเส้นขวางตรงชัดเจนเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งถ้ามีลักษณะเป็นตีศูนย์อีก ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ แบบนี้ธุรกิจของเรารุ่งเรืองเลยค่ะ ได้กำไร ได้กำไรเยอะ มั่นคง ขยายงานใหญ่โต ประสบความสำเร็จเลยนะคะหากใครยังไม่มีสัญลักษณ์ดีๆ เส้นลายมือดีๆ ในมือแบบนี้อีก มา มันต้องมีสักนั่นนะคะ มันต้องมีสักจุดละ มาดูตรงนั้น มาดูตรงเนินนี้เลย เนินเนปจูน ตรงสร้อยข้อมือนะคะ ตรงเนินเนปจูนจะเป็นตรงนี้ หากใครมี ซึ่งเป็นเนินที่เกี่ยวข้องกับการที่ลาภลอยเข้ามา โชคลาภอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆ แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่ต้องมีสัญลักษณ์ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือถ้าหากใครมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบนเนินเนปจูนแบบนี้ บ่งบอกได้เลยว่าเราจะได้โชคลาภหน้าที่การงานตำแหน่งต่างๆ ได้มาแบบไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะถูกลอตเตอรี่มาได้ลาภลอยเข้ามาอย่างนี้นะคะ ได้โชคได้ลาภที่เราไม่ต้องเหนื่อย ได้แบบฟุกๆง่ายๆ หากไม่มีสามเหลี่ยมอีก แต่ถ้ามีเป็นลักษณะ ตีศูนย์ แบบนี้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ดีกว่าสามเหลี่ยมอีกนะคะ อันนี้ ดีเลิศเลยค่ะ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ก็จะได้เงินก้อนโต ถ้าถูกลอตเตอรี่ก็อาจจะเป็นรางวัลใหญ่เลยรางวัลที่หนึ่งอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ ได้โชคได้ลาภ ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานได้เงินมาแบบ ง่ายๆ อาจจะเป็นมรดกก็ได้ ที่เราได้มาแบบนี้นะคะ หากใครยังไม่มีอีกอ่ะมาดูตรงนี้ ถ้าสมมุติว่า บนเส้นชีวิตของเรานะคะ มีปลาตะเพียนเกิดขึ้น จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าปลาตะเพียนจะเป็นทรงนี้ก็ได้นะคะ หากใครมีปลาตะเพียนแบบนี้ เกิดขึ้น มีลักษณะปลาตะเพียนปลาตะเพียนก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็น สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งมั่นคงนะคะเจริญรุ่งเรือง มีตรงจุดไหนถือว่าดีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะเส้นแต่เส้นชีวิตเนี่ยที่เขียนให้ดูว่าที่เป็นตัวอย่างให้ดูว่า ตรงบนเส้นชีวิตก็หมายถึงว่า ในชีวิตของเรามีปลาตะเพียนเกิดขึ้นเส้นชีวิตของเราก็คือชีวิตของเราก็อุดมไปด้วยความสมบูรณ์ ความเจริญมั่งคง มั่งคั่ง ร่ำรวย แล้วยิ่งปลาตะเพียน อยู่บั้นปลายชีวิตของเราอีกด้วยแถวแถวมืออย่างนี้อยู่ด้วย ก็ยิ่งบ่งบอกได้เลยว่าตอนแก่ของเราก็ถือว่าสบายนะคะ มีลูกหลานมีบริวารคอยดูแล แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมีบั้นปลายชีวิตไม่ลำบากนะคะ สัญลักษณ์สุดท้ายที่เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นสัญลักษณ์ Lucky M นะคะ Lucky M ก็จะประกอบไปด้วย สัญลักษณ์ที่ประกอบไปด้วยเส้นชีวิต เส้นสมองนะคะ เส้นใจ แล้วก็เส้นวาสนาแบบนี้นะคะ ให้ดูเป็นลักษณะเป็นตัว M นะคะ บ่งบอกได้ว่า ใครที่มีสัญลักษณ์ Lucky M อยู่ในมือแบบนี้นะคะ ก็บ่งบอกได้ว่าในช่วงในชีวิตหนึ่งก็จะมีเงินก้อนเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ก็คือว่าได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตผ่านมือมาแน่นอนนะคะ แต่ก็อยู่ที่ว่าการได้รับเงินก้อนมาแล้วนั้นเราจะเอาไปใช้จ่ายยังไง เราจะชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่เก็บไม่ออม ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยหรือว่าเราเล่นการพนันหรือว่าอะไร มันก็ถือว่ามันก็หมดนะคะ อย่างนั้นก็ถือว่าอย่างน้อยๆอ่ะเขาก็ผ่านเข้ามาแล้ว เงินก้อนโตก็ผ่านเข้ามาแล้ว อยู่ที่เราว่าจะรักษาเขาไว้ไหมยังไงไหมอย่างนี้นะคะ แต่สัญลักษณ์ Lucky M บ่งบอกได้ว่าคือ เป็นสัญลักษณ์ที่คุณได้จับเงินก้อนโต ก้อนโตๆแน่นอนผ่านเข้ามาในมือคุณแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ลองเช็คกันในมือ เพื่อนๆมีเส้นไหนกันบ้าง มีสัญลักษณ์อะไรกันบ้างนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าที่เกี่ยวข้องกับการเงินและความร่ำรวยมั่นคง มั่งคั่ง เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ คลิปต่อไปจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ